กอนคะเรามีข้าเหนียวหมบบอ่อ,อ,อค่ะวันนี้คก,กินมาหลายวันแลแ้วรอคิวนานมันได้ลยครับตีตัดม่าวนนี่นคะคะขอบคุณนะคะ